กินแซ่บแชะสวย รวยวิว พักฟิน หนองคายมุมใหม่สไตล์คุณ สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวหนองคายที่เดียวจบครบทุกสไตล์ EP 29 วันนี้เรามาตามรอยความกินแซบแบบต่อเนื่อง นั่นคือร้านที่แซบจนต้องมีชื่อว่าส้มตำเลียศอกค่ะ ทำไมต้องเลียศอก ก็เพราะความแซบมันพุ่งทะลุประหลอดแตกไงคะ พิกัดร้านคือดีมาก อยู่ข้างร้านแหนมคลุกเปาะเปี๊ยะสูตรคุณย่าที่เราเคยรีวิวไปนั่นแหละค่ะ สังเกตง่ายๆ ต้นมะขามใหญ่ก่อนถึงทางแยกตลาดสนามบินเลย ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้า มื้อเที่ยงคือคนแน่นจริง ต้องรีบมา ที่นี่คือศูนย์รวมอาหารอีสานที่แซ่บถึงใจ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำทุกอย่างที่รสชาติจัดจ้าน ปิ้งย่างกับข้าวอีสาน และที่สายอีสานแท้ต้องโดนคือ แกงเห็ด และขนมจีนน้ำปลาแบบอีสานดั้งเดิม คือรสชาติถึงเครื่องถึงใจ เผ็ดได้ใจคนหนองคายแน่นอนค่ะ และที่ขาดไม่ได้สำหรับมื้อแซ่บคือเซตปิ้งย่างค่ะ หมูปิ้ง ไก่ปิ้ง ไส้กรอกปิ้ง ไข่ปิ้ง สารพัดของปิ้งย่างคือรวมกันอยู่ตรงนี้ สั่งมาทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยเลิศ รับรองว่ามื้อเที่ยงนี้คุณจะอิ่มแบบฟินๆ จนต้องเลียศอกสมชื่อร้านเลยค่ะ นี่แหละค่ะ การันตีความกินแซบแบบฉบับหนองคายมุมใหม่สไตล์คุณ ที่คุณห้ามพลาด รีบมาให้ทันก่อนมื้อเที่ยงคนแน่น แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ เราจะพาไปแชะสวย หรือรวยวิวที่ไหนต่อ ห้ามพลาดนะคะ แหล่งรวมเครื่องครัวคุณภาพดีเยี่ยมจากโรงงาน เรามอบให้คุณคุ้มค่าที่สุดทั้งปลีกและส่ง พร้อมบริการจัดส่งระหว่างประเทศ รุ่งเรืองเครื่องครัว ครบจบในสายเดียว 092 145 1509
สัมผัสความอบอุ่นแบบครอบครัวที่รอต้อนรับคุณเสมอ ให้ธรรมชาติและอาหารอร่อยช่วยบำบัดใจคุณ เฮือนหาดคำ บ้านที่อบอุ่น
หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ